ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อาถรรพ์คนกากบาทกลางฝ่ามือ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากใครพร้อมแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ สื่อเทพประทานพร องค์พระเมตตา คนลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท บอกได้เลยว่า แรงเป็นอย่างมาก ฉลาดจนน่ากลัว คนที่มีลายมือกากบาท ท่านเคยสัมผัสอะไรบางอย่างในตัวท่านหรือไม่ ว่าท่านเป็นคนฉลาดเฉลียว เป็นคนที่เจ้าเล่ห์เพทุบาย ถ้าท่านมาบอกว่าสิ่งต่างๆไม่มีในตัวท่านนี้ เส้นมันฟ้องในลักษณะของดวงชะตา ฉลาดจนน่ากลัว น่ากลัวในที่นี้ ถ้าต่อสู้ประหัตประหารกับศัตรู บอกได้เลยว่าศัตรูจะแพ้พ่าย ถ้าต่อสู้กับตัวเองจะสู้ไหวหรือไม่ เพราะว่าตัวเองก็ไม่ธรรมดา ตัวเองสู้กับตัวเอง อำนาจบารมี วาสนาตีกัน สิ่งเหล่านี้น่ากลัวเป็นอย่างมาก มากที่สุดเลยค่ะ สิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ใช่ว่า แปลว่าไม่มี สิ่งที่ท่านสัมผัสได้ อย่าคิดว่า สิ่งนั้นไม่มี เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเซนส์ของลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ หรือคนลายมือกากบาทนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซนส์สัมผัสพิเศษ สื่อ เทพ เทพเทวดาต่างๆ ภูตผี วิญญาณร้าย หรือเรื่องราวต่างๆ สิ่งที่มองไม่เห็น แต่ว่าคนลายมือกากบาทท่านเอาอยู่ค่ะ ท่านจะจัดแจงตามแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่าน ฉลาดเฉลียว ถึงขั้นสู้กับภูตผีปีศาจ ถึงขั้นจัดแจงเกี่ยวกับเรื่องไสยเวท ถึงขั้นจัดแจงเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ได้เอาอยู่หมัด ภูตผีปีศาจยังกลัวท่าน เทวดายกชูฮกให้ท่าน ฉลาดจนน่ากลัว สิ่งต่างๆบังเกิด แต่ว่าถ้ามีอะไรมากดทับในดวงชะตาของท่าน ท่านอาจจะรู้สึกว่า ชะตาชีวิตของข้าพเจ้า ความฉลาดไม่สามารถช่วยได้เลย มันถูกอะไรบางอย่างในโชคชะตากดทับ เหมือนเป็นดวงไม่ดี ดวงไม่เฮง มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าท่านมีของดี ถ้าท่านมีสิ่งต่างๆในโชคชะตาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นซิกเซนส์ สัมผัสที่พิเศษ ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ศัตรู มารร้าย ก็ยิ่งมากเท่านั้น โชคชะตาของคนลายมือกากบาท บ่งบอกได้เลยว่า เจ็บปวดรวดร้าว เจอปัญหาต่างๆ ยิ่งฉลาดมากเท่าไหร่ ยิ่งแก้มากเท่านั้น ยิ่งเก่งเท่าไหร่ เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า ทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ด้วย ฉลาดแล้วต้องน่ากลัวด้วยหรือ ไม่ใช่ตัวท่านน่ากลัวนะคะ ตัวท่านก็ยังกลัวด้วยตัวท่านเอง พลังในตัวท่านตีกันเอง พลังกังวลว้าวุ่นภายในจิตใจ และก็ยังเจอคนที่เหนือฟ้ายังมีฟ้า แต่ยังไงบุคคลที่พูดคุยกับสายลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ ต้องยอมแพ้ เพราะคนคนนี้ฉลาดเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ เอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆ เมื่อถึงเวลายามไก่ขัน เป็นเวลาที่ยามดวงเปิด ทำอะไร ท่านจะรุ่งโรจน์สำเร็จ สมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาจะมีการเดินทางท่องเที่ยวไปในแดนอีกภพหนึ่ง ภพหนึ่งที่ท่านมองไม่เห็น สิ่งต่างๆเข้ามาดึงดูด เข้ามาในโชคชะตาชีวิต เรื่องราวลี้ลับต่างๆ ภพภูมิต่างๆ ที่แปลกออกไป องค์พญานาค พญาครุฑ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักคุ้มครอง รักษา เรื่องราวต่างๆในบึงบาดาล สิ่งที่ท่านมองไม่เห็น ท่านจัดแจงตามแบบแผน ฉลาดจนน่ากลัว ภูตผีวิญญาณร้าย เทพเทวดายังยอมท่าน ชูฮกให้แก่ท่าน ยอมทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าชะตาชีวิตเป็นผู้ที่ฉลาดหลักแหลม เงินทองฟ้ากำหนด ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จัดแจงตามทุกสิ่งทุกอย่าง เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ สายลายมือกากบาทน่ากลัว ชะตาชีวิตเป็นผู้มองการไกล ถึงอนาคต ไม่ชอบมองใกล้ๆ แต่ชอบมองไกลๆ มองถึงเลขชะตาชีวิต เปรียบดังเหมือนกับผู้หยั่งรู้ เป็นดังจะใช้คำว่า หมอดูก็ได้ ชินแสต่างๆ จัดแจงตามโชคชะตา แบบแผนที่โชคชะตาเกิดขึ้น ท่านเปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเอง ทำให้ชะตาชีวิตตัวเองร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภเงินทอง วาสนา รางวัลที่หนึ่งรอคอยท่านอยู่ ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรือง บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สิ่งที่มองไม่เห็น กลับใช้มาเป็นคุณประโยชน์ ภูตผีวิญญาณร้าย กลับกลายเป็นพวก เทพเทวดาฟ้าดิน กลับไหว้ เทพเทวดาหนุนนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครอง และรักษาชะตาชีวิตของท่านได้เปรียบกว่าคนอื่น ผู้อื่นมากมายในโชคชะตา เป็นที่หนึ่ง ไม่เป็นสองรองใคร เป็นผู้ที่มีหน้าตาเป็นอาวุธ ไปไหนมีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา หลงใหลในมนต์เสน่ห์ของท่าน ด้วยสติปัญญา การปรับปรุงลักษณะท่าทาง ดูชดช้อย สดสวย เหมือนเปรียบดังไก่ทอง ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เกิดขึ้นในโชคชะตา เหมือนมีเปลวไฟ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยหนุนนำดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นสายบวกหรือสายลบ เรื่องราวเหล่านั้นจะมาหนุนนำดวงชะตา ทำให้ท่านได้เปรียบคนเยอะแยะมากมาย และแบบนี้ฉลาดจนน่ากลัวแบบนี้ สายลายมือกากบาท เอ็กตรงกลางหัวใจ น่ากลัวนะคะ ดวงชะตามีบุญกุศล มีวาสนา ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน มรดก สมบัติราชฐานต่างๆ มันเป็นออปชั่นอย่างหนึ่งที่มาส่งเสริม หนุนดวงชะตา เทพเทวดาฟ้าดินกำหนดให้แก่ท่าน ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเกิดขึ้นในโชคชะตา ถ้าดวงชะตาท่านยังไม่เป็นไปตามนี้ ให้หมั่นรีบเร่ง หมั่นเสริมดวงชะตา อำนาจบารมี วาสนาจะบังเกิด เทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขเสี่ยง นำโชคเกิดขึ้นในโชคชะตา บางคนเกิดมาในตระกูลที่ไม่มีเงิน ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่กลับมาร่ำรวยเป็นอย่างมาก และมากที่สุด แซงหน้าผู้คนที่อยู่ในตระกูลที่ร่ำรวย มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น สำหรับสายลายมือ กากบาท ฉลาดจนน่ากลัว เกิดขึ้น แสงเปลวเทียน เกิดขึ้นในดวงชะตา เมื่อถึงเวลาวัยกลางคนรุ่งโรจน์ แซงทางโค้ง อำนาจบารมี วาสนา เงินทองไหลมาจากฟ้า และสติปัญญาล้ำเลิศ คว้าเงินทองนั้นเข้ามาได้ การเดินทางไปอีกหนึ่งมิติภพ จะได้จุดจบที่สำคัญเกิดขึ้นในโชคชะตา ได้ทรัพย์สมบัติเงินทองที่เคยฝังไว้ในอดีตชาติ เคยฝังไว้ไปขุดขึ้นมาใช้ อำนาจบารมี วาสนาจะบังเกิด ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บางทีอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวท่านก็ได้นะคะ สมบัติพัสถานอาจจะฝังไว้หลังบ้าน รับสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท จัดแจงตามแบบแผนได้ดี ดวงชะตา เพียงแค่เส้นด้ายบางๆ ท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉลาดจนน่ากลัวแบบท่านนะคะ สิ่งเหล่านี้ถ้าคิดว่ามันไม่เป็นจริง แต่ถ้ามันเป็นจริงล่ะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ นี่คือสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ อำนาจบารมี วาสนา สติปัญญาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เพียงแค่เอื้อมเท่านั้นเองค่ะ คว้ามาให้ได้ก็แล้วกันนะคะ คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ฉลาดจนน่ากลัว คบได้ เพราะมีจิตใจที่เมตตาค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ